มาทำอาหารญี่ปุ่นกันบ้างนะครับ เวลาที่เราคิดถึงอาหารญี่ปุ่นเนี่ยเราก็จะคิดถึงสิ่งที่ดีต่อสุขภาพ คุณผู้ชมจะสังเกตนะครับ ส่วนมากเนี่ยคนญี่ปุ่นจะไม่ค่อยอ้วนเท่าไหร่นัก เพราะว่าอาหารที่เขารับประทานเนี่ย ไขมันจะไม่เยอะเท่าไหร่เทียบกับทางอาหารยุโรปหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ วันนี้เราจะทำซูชิกันครับ แต่เพื่อทำให้ซูชิของเราเนี่ยมีคุณค่าเพิ่มมากขึ้นอีก ผมจะใส่ superfood บางอย่างเข้าไปด้วยนะครับ เมนูนี้ซูชิทูน่าบาเล่ครับ ข้าวบาเล่นะครับจะต้องบอกว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะคิดถึงแต่เครื่องดื่มนะฮะแบบว่าที่เขาเอามาทำเบียร์ทำอะไรอย่างเงี้ยนะครับจริงๆแล้วต้องบอกว่าธัญพืชตัวนี้เนี่ยมีราคาไม่แพงนะครับแล้วก็มีเนื้อสัมผัสที่ น่าสนใจทำให้อาหารของเราเนี่ยอร่อยขึ้นได้มากทีเดียว นอกจากนั้นเนี่ยนะครับเขายังเป็นธัญพืชดีๆที่ช่วยเราในเรื่องของการลดคอเลสเตอรอลในเลือดนะครับทำให้ลดความเสี่ยงในเรื่องของการเป็นโรคหัวใจได้ดีด้วยนะครับเอาละครับวันนี้เราจะเอาข้าวบาเล่เนี่ยครับมาทำเป็นข้าวซูชินะครับเราใช้ข้าวสารประมาณสักครึ่งหนึ่งนะครับ70 กรัมนะฮะที่เหลือก็จะเป็นบาเล่นะครับบาเล่เราใช้อีก80 กรัมครับใส่ลงไปใน หม้อหุงข้าวเลยครับ เราใส่น้ำลงไปนะฮะ คนอย่างเร็วๆครับผมแล้วก็เทน้ำทิ้งครับ เราจะขัดข้าวนิดนึงนะครับใช้หลังมือก็ได้นะฮะลักษณะนี้ครับคนเบาๆครับผมอย่าแรงนะครับเดี๋ยวข้าวจะแตก เสร็จเรียบร้อยแล้วลองดูนะครับน้ำที่ออกมาเนี่ยเขาจะค่อนข้างขุ่นทีเดียวจะมีลักษณะเป็นสีเหมือนนมนะครับหลังจากนั้นเราก็ล้างครับ ล้างน้ำสะอาดสัก 2-3 รอบนะครับให้ข้าวใสดีครับ ผมสะเด็ดน้ำเล็กน้อยนะครับนำกลับใส่มาในหม้อนะฮะผมใช้น้ำทั้งหมด180 มิลลิลิตรนะครับ ใส่เกลือลงในข้าวเล็กน้อยครับ ก็หุงข้าวแล้วก็บาเล่ของเราให้สุกดีนะครับใช้เวลาอยู่ที่ประมาณครึ่งชั่วโมงครับน้ำส้มสายชูข้าวประมาณสัก1ช้อนโต๊ะนะครับเกลือเล็กน้อยครับ น้ำตาลครับ คนให้พอละลายนะครับเอาละข้าวของเราสุกดีแล้วครับ ว้าวสิ่งที่พลจะทำนะฮะก็คือนำ น้ำส้มซูชิเนี่ยครับพรมลงไปครับ ใช้ช้อนตักข้าวนิดหนึ่ง ถ่ายมาใส่ภาชนะอีกใบนะครับ เวลาที่เราใส่น้ำส้มสายชูที่ใช้ปรุงซูชินะครับที่เราปรุงรสไปแล้วเนี่ยครับลงไปในข้าวร้อนๆข้าวเขาก็จะดูดน้ำส้มเข้าไปครับเสร็จแล้วเราก็จะพัดนะฮะให้ข้าวเขาเย็นตัวลงอย่างรวดเร็วเพื่อให้ตัวข้าวเนี่ยครับไม่แฉะครับ พัดแล้วเราก็ต้องพลิกข้าวนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็พักไว้ข้างๆครับเอาผ้าคลุมปิดหน้าไว้นิดหนึ่งนะฮะวันนี้ผมจะใส่ Tuna นะครับซึ่งปลาทูน่าก็เป็นปลาอีกประเภทหนึ่งที่คนญี่ปุ่น นิยมรับประทานนะครับกับซูชิแตงกวานะครับเดี๋ยวเราก็จะมาซอยก่อนครับ เราลอกเฉพาะตัวผิวของเขาออกนะครับขาดไม่เป็นไรนะฮะไม่ต้องกังวลครับเราจะไม่ใช้ส่วนที่เป็นไส้นะครับเราจะซอยให้เป็นเส้นครับ ปลาทูน่านะครับใช้สาหร่ายครับ มือนะครับชุบน้ำนิดหนึ่งนะฮะ เกลี่ยบางๆครับผม แตงกวา Tuna นะครับ ผมป้ายวาซาบิลงนิดนึงนะครับ เสร็จแล้วก็วิธีการง่ายๆนะครับ กดฮะ กดเป็นระยะครับกดให้แน่นๆนะครับ เสิร์ฟคู่กับขิงดองนะครับ โชยุครับผม เรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟแล้วครับก็เป็นเมนูสไตล์ญี่ปุ่นนะฮะที่เราใส่ superfood อย่างบาเล่ลงไปด้วยครับและนี่ก็คือซูชิทูน่าบาเล่ครับ ไม่ว่าแฟนๆ YouTube นะครับจะอยู่ส่วนไหนของโลกนี้นะครับไม่อยากพลาดรายการดีๆแบบพลพรรคนักปรุงง่ายนิดเดียวเองครับกดปุ่ม subscribe เลยครับ